สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนร้อยลูกปัดค่ะ จะเป็นลายคล้ายๆกับลายนี้นะคะ คือคล้ายกันแต่ว่าไม่ได้เหมือนกันทีเดียวค่ะ อันนี้จะทำเป็นดอกเยอะกว่าแล้วก็ดูใหญ่กว่านะคะ เรามาดูวิธีทำนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ทำเราจะใช้ลูกปัดสี่มิลกับสองมิลนะคะ แล้วก็เอ็นเบอร์สามสิบ ให้เราตัดเอ็นมาหนึ่งเส้นยาวสักหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ เริ่มต้นเราจะทำแบบนี้ก่อนค่ะ โดยการเริ่มต้นทำดอกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ให้เราร้อยหกเม็ดลงมานะคะ แล้วเราก็สวนฝั่งซ้ายเม็ดที่อยู่บนสุดฝั่งซ้ายค่ะ สวนลงมาให้เกิดเป็นวงกลมหกแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่เม็ดทางซ้ายนะคะ ใส่ใหญ่เล็กสลับกันค่ะ แล้วก็สวนเม็ดใหญ่ลงมา เส้นทางขวาให้เราร้อยสอดเอ็นไปเม็ดด้านข้างนะ สีขาวๆเล็กๆเม็ดนี้นะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ทางซ้าย ใส่เล็กก่อนนะคะ เล็กใหญ่เล็กใหญ่ส่วนเม็ดใหญ่ลงมาค่ะ แล้วเส้นทางขวาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยไปด้านข้างเม็ดสีขาวเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายอีกเล็กใหญ่เล็กใหญ่นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำแบบนี้ซ้ำๆไปจนรอบวงค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งใส่เม็ดค่ะ เมื่อใส่เม็ดลงมา ฝั่งขวาจะเป็นฝั่งสอดเอ็นนะคะ วิธีมีแค่นี้นะคะ เราจะทำวนๆไปจนรอบวงค่ะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ ให้เราร้อยสอดเอ็นสองเม็ดนะคะ เพราะว่าวงกลมจะมาเจอกัน เราจะมีการร้อยสอดเอ็นเพิ่มนะคะ ต่อไปฝั่งซ้ายใส่แค่เล็กใหญ่เล็กนะคะ ส่วนเม็ดเล็กลงมาค่ะ เส้นทางขวาร้อยข้ามเม็ดเล็กไปหนึ่งค่ะ ตอนนี้เอ็นอยู่ในสองเม็ดนะคะ เราจะทำตรงนี้ให้เป็นวงกลมหกเล็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สี่เม็ดส่วนลงมาค่ะ สี่บวกสองด้านล่างก็จะออกมาเป็นวงกลมหกนะคะ ต่อไปเส้นทางขวาเราก็ร้อยสอดเอ็นหนึ่งเม็ดค่ะ ตรงกระพริบสีแดงแปลว่าให้ร้อยสอดเอ็นนะคะ ถึงตรงนี้ให้เราใส่เม็ดทั้งสองฝั่งค่ะ ใส่กี่เม็ดใส่ไซส์อะไรเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอค่ะ เรากำลังทำวนมาทางซ้ายนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อสวนลงมาเส้นฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝั่งร้อยสอดเอ็นค่ะ ตรงนี้ เพราะว่าเราวนมาทางซ้ายค่ะ ถึงตรงนี้เส้นฝั่งซ้ายทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดเล็กสีขาว เม็ดใหญ่สีม่วงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดฝั่งซ้ายค่ะ เล็กใหญ่เล็กสวนลงมาค่ะ จำได้ไหมคะ ตรงนี้ทำเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำให้เกิดเป็นวงกลมหกนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะได้มาสองดอกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำดอกที่สาม สี่ ห้าค่ะ ตรงนี้ใส่สี่เม็ดสวนลงมา เราจะทำให้เป็นวงกลมหกค่ะ เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นข้ามเม็ดสีม่วงไปหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำวนมาทางซ้ายนะคะ ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายสวนทางซ้ายลงมาค่ะ แล้วเส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดเล็กสีขาว คือเราถนัดฝั่งไหนเราก็ทำฝั่งนั้นนะคะ แต่วิดีโอนี้จะวนซ้ายเพื่อให้ดูไม่งงนะคะ เรากำลังทำดอกที่สามค่ะ ตรงนี้ร้อยสอดเอ็นสองเม็ดเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าวงกลมมาเจอกันแล้วนะคะ ใส่ทั้งขวาและซ้ายสวนเม็ดเล็กทางซ้ายลงมาค่ะ อันนี้ก็คือครบดอกที่สามแล้ว ต่อไปเราจะขึ้นดอกที่สี่ค่ะ ใช้เส้นทางซ้ายร้อยสอดเอ็นไปสามเม็ดค่ะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นวงกลมหกเล็กๆเหมือนกันนะคะ อยู่ใน เอ็น สี่ ให้ใส่สองเม็ดค่ะ โดยการใส่ข้างละหนึ่งเม็ดสวนลงมา จะได้เป็นวงกลมหกขึ้นมาค่ะ ฝั่งซ้ายก็ร้อยสอดเอ็นไปหนึ่งค่ะ ขวาใส่เม็ด ซ้ายใส่เม็ด สวนลงมาค่ะ ฝั่งซ้ายร้อยสอดเอ็นสองเม็ดค่ะ เรายังวนซ้ายอยู่นะคะตอนนี้ ทำตรงนี้ให้เกิดเป็นวงกลมหกค่ะ ขวาใส่กี่เม็ดซ้ายใส่กี่เม็ดเราใส่ให้ตรงตามวิดีโอนะคะ สำคัญเลยอย่าใส่เม็ดขาดหรือเกินนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นดอกที่ห้าค่ะ ทีนี้สังเกตเห็นว่าเราจะวนมาทางขวานะคะ ซ้ายเป็นฝั่งใส่เม็ดขวาร้อยสอดเอ็น ใส่เล็กใหญ่เล็กใหญ่แล้วก็สวนลงมาค่ะ ฝั่งขวาเป็นฝั่งสอดเอ็นค่ะ ร้อยขึ้นไปสองเม็ดค่ะตรงนี้ ร้อยไปที่เม็ดสีขาวเล็กหนึ่งและเม็ดสีม่วงหนึ่งนะคะ ได้มาห้าดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ต่อไปเราจะขึ้นดอกที่หกกับเจ็ดนะคะ ตรงนี้ก็วนขวาเหมือนเดิมค่ะ ใส่เล็กใหญ่เล็กสวนลงมาค่ะ แล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นวงกลมหกนะคะ ข้างล่างมีสองเราก็ใส่สี่ส่วนลงมาค่ะ เส้นทางขวาเป็นฝั่งร้อยสอดเอ็นค่ะ ตรงนี้ให้ร้อยไปสามเม็ดค่ะ ใหญ่เล็กใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่เม็ดฝั่งซ้ายค่ะ ใหญ่กับเล็ก สวนเม็ดเล็กลงมา เส้นทางขวาร้อยไปที่เม็ดสีขาวสองเม็ดนะคะ เพราะเราจะทำตรงนี้ให้เป็นวงกลมหกเหมือนกันนะคะ ใหม่ๆอาจจะดูงงๆ แต่ว่าทำไปสักพักเราจะเริ่มเดาทางออกนะคะ ใส่สามเม็ดสวนลงมาค่ะ ก็จะกลายเป็นวงกลมหกเล็กๆนะคะ แล้วก็ร้อยขวาไปหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะวนซ้ายอีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นทางซ้ายเป็นเส้นร้อยสอดเอ็นข้ามมาค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดเหมือนเดิม ใส่ทั้งขวาและซ้ายส่วนฝั่งซ้ายค่ะ เส้นฝั่งซ้ายร้อยสอดเอ็นไปค่ะ ตรงนี้ให้ร้อยไปสามเม็ดนะคะ ร้อยไปเม็ดเล็ก เม็ดใหญ่ และก็เม็ดเล็กค่ะ ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้าย สวนฝั่งซ้ายลงมาค่ะ เส้นฝั่งซ้ายร้อยสอดเอ็นหนึ่งเม็ดค่ะ ขวาใส่เม็ดซ้ายใส่เม็ดนะคะ สวนลงมา ฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะ ข้ามเม็ดเล็กหนึ่งเม็ดใหญ่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เราได้มาเจ็ดดอกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นดอกที่แปดค่ะ ใส่เม็ดทางซ้ายสวนลงมาค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทำให้เกิดเป็นวงกลมหกนะคะ เส้นทางขวาร้อยข้ามไปสอง เนี่ยค่ะ เราจะขึ้นดอกที่แปดนะคะ ด้านบนสุดค่ะ ดอกที่แปด อยู่ใน เอ็น สาม ใส่สามส่วนลงมาเป็นหกค่ะ ขวาร้อยข้ามไปหนึ่งค่ะ ใส่เม็ดทั้งขวาและซ้ายค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เราวนมาทางซ้ายค่ะ ถ้าใครถนัดขวาวนขวาอย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่เราแค่พลิกงานกลับไปกลับมาแค่นั้นเองค่ะ ตรงนี้ ร้อยข้ามไปสองเม็ดค่ะ เล็กกับใหญ่นะคะ ถ้าเราดูลายออกแล้ว เราจะวนไปทางไหนก็ได้ หลักๆก็คือเราแค่ทำให้ได้แปดดอกแค่นั้นเองค่ะ และทุกดอกจะสังเกตว่าวิธีทำไม่ต่างกันมากนะคะ ได้ออกมาทั้งหมดแปดดอกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นต่างหูก็ได้นะคะ เราก็แค่ร้อยห่วงขึ้นไป เนี่ยค่ะ ถ้าทำเป็นต่างหูจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สวยดีค่ะ เป็นแผ่นด้านเดียวนะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้จะสอนทำอันนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีสองด้าน เป็นสามมิติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำอีกด้านหนึ่งใน part สองนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ part สองจะมีอยู่ท้ายคลิปนะคะ